ค่ะอยู่กับช่องอนุวัติ01 Channel นะคะ มันบ่หวานฉันบอกเอาไส้ใสหมายถึงไส้ใส
รู้อ่ะ
ไส้ตำหันบ่
ยังไม่ได้ปั่นอะไรนี่เลย
แล้วก็ส่อง
เดี๋ยวให้แกทำไมเราต้องตัดเลย
ไหนไม่ตัดก็จะปูแถวสองมาไง แถวที่ตัดไว้ที่หลังดิ
จะปูกระเบื้องนะคะทีนี้ก็เอา
โอเค
อันนี้มา
ก็จะปูข้างในก่อนบอก
นะคะ
บ่ละ
ถ้าปูข้างในจะได้เริ่มตัดเลยเด้
เออ
เอาตรงนั้นนะครับตรงนั้นแหละ เพราะว่าตัวเนี้ยวัดแล้วไง
พี่โก้ไม่ พี่โก้ไม่ตัดเลยพี่โก้ว่า
ตัวเนี้ยวัด60ไปแล้วเนี่ยที่จะเต็มแผ่นเนี่ย
เรา
แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่เต็มแผ่นเนี่ยต้องได้ตัดไง
วัดแล้วก็จะ ปูกระเบื้องเลยนะคะ
มันจะไม่ได้ตัด
เขาต้องปูนั่นออกมาก่อนนั่น
ต้องปูแนวนี้ไปก่อน
ปูประตูออกมา
แล้วก็จะปูแนวนี้ก่อนเป็นแบบนี้
แล้วก็แนวนี้
จะได้ง่าย
ปูประตูออกมาแล้วแนวนี้ พี่โก้ก่อน แล้วกินเลย
มาแตงนี่เลย
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเอาไปได้
ยัง ต้องยังเนี่ย
ช่องลุงกินเมียง
โอ้ อืม
<laughs>
วันนี้ก็คงจะได้ประมาณสัก2แผ่นเนาะ ใช่แล้ว
เออผมเขากันมาสูง โอ้เด็กวันละแถวนี่เก่งนะเนาะ คำนี้เนาะ เฮ็ดปานนี้เฮ็ดละแถวนี่เก่งเลยนี่
ได้อยู่ ได้อยู่
เขาติดนะเนาะ
แต่บ่ติดธุระ
ติดธุระเป็นละอีกแล้วเนี่ยเนาะ
อืม
แยกร่างมาที่ไป หนุมานชาติมอน
เออมันก็เย็นเนาะ
ฮะ
ข้างในนี่เย็นเนาะ
มาไหมเข้ามาไหม
มาทำไม เสือเปียกบ่เลย
มาส่งได้มา
โอ้
ส่งปูนให้ส่งทรายให้มา
วาย
ไม่ได้เย็นว่า
วาย
ว่ามันเย็นว่าเนาะ
มาเลยข้างใน บาย
เทคนหน่อย
ก้อนที่ค่อยต่อพี่แอนอยู่ข้างนอกไหม ตามไม้ก็ค่อยต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นป่ะ
โอ้นี่นี่
ก้อนยางดำไหมมีบ่
ต้องนู้นปล่อยไม่ได้
เอา
ไปข้ามไป
มาเริ่มแล้วครับเปิดปฐมฤกษ์แผ่นแรก แผ่นแรกนะครับแผ่นแรกแผ่นแรก
ตุ้งตุ้งตุ้ง
แผ่นแรกแล้วก็แผ่นเดียวของวันนี้
เพราะอะไร
แรกก็จะเย็นเลยกิน
นะ
ตอนเย็นอีกที เพราะว่า
เอ้า เสือ 01 Channel
เออพี่แอน อันเลาะทงเลาะท่านี่เห็นถังสีใหญ่ๆบ่ เห็นอยู่ข้างไหนเอามาผสมอะไรอีกอะไร
อยู่กันนู้นหรือเปล่า อยู่ตรงไอ้ ข้างนอกหรือเปล่าลานนอกน่ะ
นั่นบอกถังสีเลย
อ๋อเราก็ทำผสมไปให้ช่างเขาผสม ตอนหอบ้านอยู่ดิ ถังสีใบนึงอยู่ไหนนะ
โอ้ เห็นว่าของเฮา
ให้ผมก็เห็นถังสีเลยเสร็จเป็นนายก
บออยากเป็นนายกอยากเป็นคนรวย อยากเป็นคนรวยที่สวยที่สุด
ถึงกับคลื่นไส้ ถึงกับคลื่นไส้ทีเดียวเชียว เอาว่าไงหลังจาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว วางก่อนแผ่นแรกก่อนก็ได้
ช่างญี่ปุ่นเหมือนกันนะช่างญี่ปุ่น
ช่างญี่ปุ่นของน้ำ ช่างญี่ปุ่นอาจจะของน้ำ
ช่างญี่ปุ่นขี้แตกว่ะ
<laughs> น่าจะ
งานมีขี้บ่อย
งานมีขี้บ่อย งานไม่มีไม่ขี้เลย
เออ ถูก
พี่โกนะ งานมีขี้บ่อยนะพี่โกนะ
มาแล้ว
มาแล้วครับ
งานมีขี้บ่อยละโก
งานมีขี้บ่อยงานไม่มีไม่ขี้เลย
แผ่นป้ายนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ